ก็บนโลกใบนี้ มีอะไรตั้งมากมาย ที่เราสงสัย ถ้าได้รู้ก็คงดี อยากจะคิดเฝ้าจะค้น เหตุผลที่มากมี คิดสนุก ได้ทุกที่ กับโลกนี้ของเรา World Wide วิทย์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 คิดสนุกกับโลกใบใหญ่
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมคือวิทิบอท robot เด็กรุ่นใหม่ใฝ่เรียนรู้ เมื่อได้พบกับผม เพื่อนๆ ก็จะได้พบกับเรื่องราวในโลกวิทยาศาสตร์แสนสนุก
และพี่ๆคนนี้ก็พร้อมจะมาเรียนรู้พร้อมๆกับน้องๆครับ อืมถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มกันเลย
เว้ย มาสำรวจผมทำไมครับเนี่ย
อยู่นิ่งๆครับพี่บอทคุณคือผู้ต้องสงสัย
ผมทำผิดอะไรเหรอครับ
อืม พิธีบอทไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกครับ เพียงแต่พิธีบอททำให้พี่บิ๊กและน้องๆทางบ้านนั้นเกิดข้อสงสัยคาใจ จึงนำมาเป็นหัวข้อชวนคิดในรายการของเราในวันนี้
ผมเหรอครับ
ถูกต้อง อืม หุ่นยนต์เดินได้ยังไง หุ่นยนต์มีสมองเหมือนคนไหมหุ่นยนต์กินอะไร ถ้าหุ่นยนต์กินแล้วมันจะอิ่มไหมมันจะขับถ่ายยังไงเดิน
เออ ท่าทางจะสงสัยมากจริงๆนะครับ แต่ไม่ใช่แค่พี่นะครับ ที่เกิดคำถามเกี่ยวกับหุ่นยนต์อย่างผม ยังมีเด็กช่างคิดอีกหลายคนที่เขาก็มีข้อสงสัยอยู่เหมือนกัน มาตั้งคำถามกันได้เลยครับ
หุ่นยนต์ตัวแรกของโลกมีรูปร่างยังไงครับ
ถ้าผมอยากเป็นนักสร้างหุ่นยนต์ผมต้องทำยังไงบ้างครับ
ส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดของหุ่นยนต์คืออะไรครับ หุ่นยนต์ที่ผลิตในประเทศไทยมีอะไรบ้างครับ
เราสามารถสร้างหุ่นยนต์เองได้ไหมคะ
แค่ฟังคำถามของน้องๆแล้วทำให้รู้ว่าเรื่องราวที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้ สนุกแค่ไหนวิธีบอทวิธีบอทคิดว่าเด็กๆอย่างพวกเราเนี่ยสามารถสร้างหุ่นยนต์ได้จริงหรือเปล่า
เรื่องนี้ต้องไปพิสูจน์ความจริงกันได้ที่ห้องทดลองครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆ การเคลื่อนไหวแบบนี้
มีไฟกระพริบที่หัว มีแผงวงจรที่หน้าอก คือส่วนประกอบสำคัญที่เรามักเห็นอยู่ในหุ่นยนต์
อืม แต่ความจริงแล้วอะไรล่ะ คือส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดในหุ่นยนต์น่ะ
อืมจะเป็นสมองกลหรือว่าแขนขาที่สามารถเคลื่อนไหวได้ หรือว่าจะเป็นดวงตาที่มีเครื่องสแกน การทดลองสร้างหุ่นยนต์ของพวกเราเนี่ยนะครับจะช่วยตอบคำถามของเพื่อนๆได้
อืม แต่ก่อนอื่นเพื่อนๆรู้จักหุ่นยนต์กันจริงๆหรือเปล่า อืม
หุ่นยนต์หรือ robot เครื่องจักรกลชนิดหนึ่งที่มีลักษณะโครงสร้างแตกต่างกันตามหน้าที่ในการใช้งาน ควบคุมสั่งการโดยมนุษย์ ส่วนใหญ่แล้วหุ่นยนต์จะถูกสร้างขึ้นเพื่อทำงานที่ยากลำบากแทนมนุษย์ อย่างเช่น สำรวจในพื้นที่บริเวณแคบๆ สำรวจใต้มหาสมุทรลึก หรือถูกส่งขึ้นไปสำรวจอวกาศในพื้นที่ที่มนุษย์ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ รวมทั้งการทำงานด้านอุตสาหกรรมหนักแทนมนุษย์ เช่น หุ่นยนต์ผลิตรถยนต์ และเนื่องจากความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้านหุ่นยนต์ นอกจากมนุษย์จะสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาเพื่อช่วยทุ่นแรงแล้ว ยังมีหุ่นยนต์ทางการแพทย์ หุ่นยนต์กู้ภัย และหุ่นยนต์เพื่อความบันเทิง อย่างเจ้าไอโบ หุ่นยนต์สุนัขตัวนี้อีกด้วย
อือหือหุ่นยนต์ตั้งหลายชิ้นอย่างเงี้ย เราจะแยกประเภทของหุ่นยนต์ได้ไงนะ เพื่อนๆสงสัยกันไหม
อ่ะงั้นมาดูภาพสองภาพนี้แล้วลองเปรียบเทียบกันดู พอจะคิดออกหรือยังครับ อ่ะวิธีการแยกประเภทง่ายๆของหุ่นยนต์ก็คือ
อืมหุ่นยนต์ที่เคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ และหุ่นยนต์ที่มีฐานยึดอยู่กับที่เคลื่อนไหวไม่ได้ อืม
อืมซึ่งหุ่นยนต์ประเภทแรกเนี่ยนะครับเราจะมาทำการสร้างหุ่นยนต์ในวันนี้
อืมโดยมีอุปกรณ์ที่สำคัญคือสิ่งนี้
เตรียมหัวแปรงสีฟันที่ตัดด้ามแปรงออกแล้ว มอเตอร์ติดลูกเบี้ยวที่หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ สายไฟเส้นเล็กๆสองเส้น ถ่านใส่นาฬิกาแบบกลมหนึ่งก้อน กระดาษกาวสองหน้าอย่างหนา เทปกาว และก็กรรไกร
อุปกรณ์ครบถ้วนลงมือทำได้
อุปกรณ์ครบ ไป
ติดกระดาษกาวสองหน้าลงบนหัวแปรงสีฟัน ต่อสายไฟสองเส้นเข้ากับมอเตอร์ลูกเบี้ยว แล้วนำมอเตอร์ลูกเบี้ยวติดลงไปบนกระดาษกาว โดยหันลูกเบี้ยวไปด้านหัวของแปรงสีฟัน จากนั้นก็ติดถ่านลงไปในตำแหน่งที่อยู่ถัดจากมอเตอร์ลูกเบี้ยว ประกบสายไฟเข้ากับก้อนถ่าน แล้วติดให้แน่นหนาด้วยเทปกาว จากนั้นเราก็จะได้
หุ่นยนต์แปรงสีฟัน
เป็นหุ่นยนต์ประเภทที่เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ
มอเตอร์ลูกเบี้ยวนี้คือ อุปกรณ์ที่ทำให้เกิดการสั่นไหวในโทรศัพท์มือถือ เมื่อนำมาติดที่ด้านหลังแปรงสีฟันจะทำให้เกิดการสั่นสะเทือน แรงจากการสั่นจะส่งไปที่ปลายขนแปรงซึ่งสัมผัสกับพื้น เกิดเป็นแรงส่งให้หุ่นยนต์แปรงสีฟันของเราเคลื่อนที่ไปได้นั่นเอง
ซึ่งหุ่นยนต์ที่เคลื่อนที่ได้จะมีองค์ประกอบหลักๆอยู่ห้าอย่างคือ
เซ็นเซอร์หรืออุปกรณ์ตรวจจับทำหน้าที่แปลงสัญญาณต่างๆ เช่น แสง เสียง หรือการมองเห็นให้เป็นสัญญาณไฟฟ้า จากนั้นก็ส่งสัญญาณเหล่านั้นไปยังส่วนที่สองก็คือ ส่วนควบคุมทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูล แล้วควบคุมการทำงานของหุ่นยนต์ให้ตอบสนองต่อสิ่งที่เซ็นเซอร์ตรวจจับได้ ซึ่งก็เปรียบเสมือนกับสมองของคนเรา ส่วนที่สาม Driver เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ส่งกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ส่วนของการขับเคลื่อน อย่างเช่น มอเตอร์ ส่วนที่สี่คือ ส่วน mechanic เป็นกลไกการขับเคลื่อนของหุ่นยนต์ทำให้หุ่นยนต์เดิน กระโดด หรือวิ่งได้อย่างเช่น ล้อ หรือขาเทียม ส่วนประกอบสุดท้ายคือ ส่วนควบคุมพลังงานทำหน้าที่จ่ายพลังงานไฟฟ้าให้แก่ส่วนประกอบต่างๆของหุ่นยนต์
หุ่นยนต์ของเรานะครับยังขาดส่วนที่เป็นเซ็นเซอร์และสมองควบคุมประมวลผล
อืมแต่มีส่วน driver ก็คือมอเตอร์อันนี้เลยอืมมีส่วน mechanic ก็คือขนแปรงสีฟันที่ทำให้หุ่นยนต์ของเรานั้นเคลื่อนที่ได้ ส่วนควบคุมพลังงานก็คือสายไฟและถ่านก้อนกลมอันนี้เลย
ความสนุกของหุ่นยนต์แปรงสีฟันไม่ได้หมดอยู่เพียงเท่านี้นะครับเรายังสามารถใช้หัวแปรงสีฟันหลายๆแบบ
อืมแบบอื่นก็ได้ใช่ไหมอืมแล้วก็นี่เลย
อืม
ตัดแต่ง ขนแปรงสีฟันนี่ตามที่เราต้องการเลยครับเพื่อให้มันวิ่งเร็วขึ้น ชอบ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 
อืม
ไปเจ้าพร้อมแล้วนะหนึ่งสองสามไป
อ่าหนึ่ง สองอ่า หนึ่งสองไปชี้ เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านครับอย่ารอช้าครับรีบไปหาอุปกรณ์แล้วมาทำหุ่นยนต์แบบในแบบของตัวเองนะครับรับรองสนุกแน่นอน
สนุกแน่นอนมาต่อต่อ
บรรพบุรุษของผมเป็นหุ่นยนต์ที่มีแต่แขน เคลื่อนไหวได้จากโปรแกรมที่กำหนดไว้ในคอมพิวเตอร์
อืม แต่ก่อนที่หุ่นยนต์จะถูกสร้างมาเป็นรูปเป็นร่างนั้น หุ่นยนต์มีอยู่ในแค่จินตนาการของมนุษย์เท่านั้น
ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ นักประพันธ์ชาวเช็กชื่อคาเรล แอคเพกได้ทำละครล้อเลียนสังคมในยุคอุตสาหกรรม โดยมีตัวละครที่ชื่อว่าโรโบต้า แปลว่าทาสผู้ใช้แรงงาน ตัวละครตัวนี้คือหุ่นยนต์ที่มีลักษณะเหมือนมนุษย์ แต่มีพลังมากกว่ามนุษย์สองเท่า โรโบต้าคือแรงบันดาลใจในการเขียนนิยายวิทยาศาสตร์ชื่อดังของนักเขียนชาวรัสเซีย ไอแซค อาซิมอฟ ที่จุดประกายกระแสการสร้างหุ่นยนต์ให้เป็นจริงขึ้นมาได้ทั่วโลก ไอแซคสร้างคำศัพท์ใหม่ๆเกี่ยวกับหุ่นยนต์ เช่นคำว่า Android สมองกล Mechanic หรือ Hydraulic ซึ่งในเวลานั้นคำเหล่านี้เป็นเพียงจินตนาการในนิยายเท่านั้น ต่อมาวิศวกรชาวอเมริกันชื่อจอร์จ ดีวอลก็สามารถสร้างให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หุ่นยนต์แขนกลที่เคลื่อนไหวได้ด้วยการควบคุมจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ใช้ยกของหนัก และทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม เป็นเทคโนโลยีขั้นสุดยอดในสมัยนั้นทำให้ประเทศผู้นำอุตสาหกรรมต่างๆ เร่งผลิตหุ่นยนต์แขนกลแบบนี้ออกมา จนพัฒนาเป็นหุ่นยนต์แขนกลที่สามารถประกอบและสร้างรถยนต์ได้อย่างในปัจจุบัน นอกจากหุ่นยนต์ในอุตสาหกรรม ยังมีการพัฒนาหุ่นยนต์ด้านอื่นๆอีกด้วย เช่นหุ่นยนต์สำรวจอวกาศขององค์การนาซาและหุ่นยนต์ที่มีความเหมือนมนุษย์ของประเทศญี่ปุ่น จากจินตนาการกลายมาเป็นหุ่นยนต์ที่ใช้งานได้จริง แหม รู้สึกภูมิใจในหุ่นยนต์ผู้เป็นบรรพบุรุษของผมจัง
พี่บิ๊กก็มีความภาคภูมิใจในความเก่งกาจของมนุษยชาติอย่างพี่บิ๊กเหมือนกัน
Science in School สนุกคิดวิทย์ในโรงเรียน ถ้าหากวันหนึ่งเทคโนโลยีพัฒนาไปจนสามารถสร้างหุ่นยนต์เด็กที่มาโรงเรียนได้เหมือนกับเด็กๆทั่วไป เราคงได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับหุ่นยนต์ได้อย่างจุใจ แต่ตอนนี้เทคโนโลยียังไม่สามารถพัฒนาไปได้มากขนาดนั้น แล้วเด็กๆคิดว่าเราจะเรียนรู้เรื่องราวของหุ่นยนต์ได้จากที่ไหนบ้างล่ะ
จากอินเทอร์เน็ตนะคะหาข้อมูลจากห้องสมุดในหนังสือแล้วก็เว็บต่างๆที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ โรงภาพยนตร์นะ
นักคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์ จากโควิดหรือไม่ก็ห้องสมุดก็ได้ครับ
หุ่นยนต์ที่ช่วยทำงานบ้านนะคะ เพราะว่าแม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยค่ะ
กลายเป็นรถได้ครับ
หุ่นยนต์ไฮเทคครับทำได้
แบบที่มันน่าจะรับใช้คนได้ครับ ก็หุ่นยนต์ที่ไม่มีข้อเสีย ที่ช่วยเราทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างค่ะ
เรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับหุ่นยนต์มีมากมายจริงๆ และนี่ก็คือวิจิบอยวิจิเกิลเด็กฉลาดช่างคิดจากโรงเรียนพญาไทที่จะนำสิ่งที่มีอยู่ในโรงเรียนของน้องๆ มาสร้างเป็นวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับหุ่นยนต์สุดเจ๋ง มาเอาใจช่วยพวกเขาไปพร้อมๆกัน
แรงบันดาลใจของผมนะครับ มาจาก เหตุการณ์ฮอตกครับ ก็กลุ่มพวกผมก็เลยคิดว่าในฮอควรจะมีเครื่องตรวจวัด สภาพอากาศต่างๆนะครับ แล้วก็ประมวลผลออกมาที่จอในฮอครับว่าควรจะขึ้นหรือเปล่าครับ พวกผมก็เลยประดิษฐ์หุ่นยนต์ตัวนี้ขึ้นมาครับ
เรดาร์ที่อยู่ในเฮลิคอปเตอร์มีโอกาสที่จะเสียได้สูง ดังนั้นผมจึงคิดหาหุ่นยนต์ที่จะสามารถมีเรดาร์ที่จะมีโอกาสเสียได้ต่ำ และก็สามารถหาผู้คนและก็สิ่งของที่อยู่ในโลกนี้ได้ทุกอย่างครับ
อยากจะคิดค้นหุ่นยนต์ที่สามารถดับเพลิงได้ และสามารถช่วยโรงเรียนของเราเมื่อเกิดอัคคีภัยได้ด้วยค่ะ
ที่โรงเรียนเราเนี่ยมีวัสดุเหลือใช้มากมาย เราจึงคิดว่าวัสดุเหล่านี้จะนำไปใช้ได้อย่างไรบ้าง เราจึงนำวัสดุเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้กับหุ่นยนต์แบบจำลองของเรา จนสำเร็จและสามสามารถนำไปลดโลกร้อนได้อีกด้วยครับ
อันนี้นะครับ คือภาพจำลองที่เราวาดแล้วก็ลงสีเสร็จแล้วครับ
ตรงตาเนี่ยนะครับก็จะเป็นเหมือนเรดาร์ครับ ก็เหมือนว่าเราตั้งเป้าหมายไว้ที่ผู้รอดสมมุตินะครับ เราตั้งเป้าหมายไว้ที่ผู้รอดชีวิต มันก็จะไปตามหาผู้รอดชีวิตตามคำสั่งของเราครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันดูตามสภาพอากาศของพื้นที่นั้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นสภาพอากาศปิด เมฆดำหรือว่ามีพายุฝนอะไรนะครับ มันจะไม่ทำงานครับ มันจะหยุดอยู่ณตรงนั้น แล้วก็ถ้าเกิดมันสามารถรับความร้อนได้ครับ ถ้าเกิดมันมาถึงตรงนี้ได้รับความร้อน มันก็จะส่งมายังตรงนี้ครับ ก็จะปล่อยโฟมออกมา เพื่อที่จะดับไฟ เพราะว่า ความร้อนนี้ก็จะมาจากไฟครับ
แล้วก็เมื่อเมื่อหุ่นยนต์เนี่ยครับขัดข้องนะครับ ก็จะมีร่มชูชีพอยู่ สาม ระดับครับ ก็คือต่ำกว่าเมฆสูงกว่าเมฆแล้วก็ใกล้พื้นดินครับทำให้หุ่นยนต์นะครับสามารถลงสู่พื้นดินได้อย่างปลอดภัยครับ ส่วนแขนนะครับสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาครับ
จอแสดงผลนี้นะคะ จะถูกส่งสัญญาณมาจากเรดาร์ที่ตา เมื่อเรดาร์จับได้ว่าอันตรายหรือปลอดภัย มันก็จะขึ้นที่ปุ่มตามปุ่มของมันค่ะ แต่ถ้ามันขึ้นว่าอันตราย หุ่นยนต์ที่กลายเป็นเฮลิคอปเตอร์นี้ก็จะหยุดทำงานค่ะ
กล่องตรงนี้นะครับ เป็นที่เก็บเสบียงครับ โดยเราใช้เหมือนตู้เย็นสูญญากาศครับ เก็บลม เก็บลมเวลาที่เฮลิคอปเตอร์ของเราบินไปนะครับ มันก็จะเก็บลมมาแล้วก็ปล่อยสารตัวหนึ่งมาทำให้ลมนั้นเป็นลมเย็นครับ แล้วก็ตรงขานี่นะครับ อันนี้เป็นแบบจำลองครับ เราเลยใช้แค่ล้อครับ แต่ถ้าเกิดทำของจริงนะครับ เราจะใช้เป็นตีนตะขาบเพราะว่า จะได้ไปได้ทุกที่ครับ เป็นที่ขรุขระก็ไปได้ครับ
ถ้าผมอยากเป็นนักสร้างหุ่นยนต์ผมต้องทำยังไงบ้างครับ
เห็นหุ่นยนต์ตัวนี้แล้ว ใครๆก็อาจจะคิดว่านี่คือเทคโนโลยีหุ่นยนต์จากญี่ปุ่น หรือประเทศแถบยุโรป แต่ความจริงแล้วเขาคือ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนะโม หนูมาจากสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนาม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
หุ่นยนต์ฝีมือคนไทยจากสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนาม หรือเรียกย่อๆว่า fibo
นโม เป็นหุ่นยนต์ที่มีลักษณะเป็น semi-humanoid หรือหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ สูง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร ในร่างกายท่อนบนของนโม มีมอเตอร์ที่ข้อต่อต่างๆอยู่ สิบเจ็ด ตัวด้วยกัน ส่วนท่อนล่างที่เป็นล้อที่หมุนได้รอบทิศ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ นโม สามารถหันศีรษะติดตามวัตถุที่สนใจได้อย่างอัตโนมัติ โดยอาศัยเทคนิคการประมวลผลจากภาพของกล้องที่ติดอยู่ภายในศีรษะ นอกจากนี้ นโมยังสามารถพูดประโยคง่ายๆในภาษาไทยได้อีกด้วย
แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
นโมจึงมีความสามารถในการต้อนรับและนำเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ เช่น พิพิธภัณฑ์หรือนิทรรศการ
เทคโนโลยีในการสร้างหุ่นยนต์ของไทยเจ๋งไม่แพ้ชาติใดในโลก
เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ย หุ่นยนต์ในฝันของคนไทยก็สามารถเป็นจริงได้อย่างแน่นอน
ถ้าอย่างนั้นเราไปถามความคิดเห็นของวิตี้บอยและวิตี้เกิร์ลและคนช่างคิดทั้งหลายกันดีกว่าว่าอยากได้หุ่นยนต์ในฝันแบบไหน
และนโมพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
หุ่นยนต์ในฝันของผมนะครับ จะทำอาหารได้ครับ ตอบได้ทุกคำถามครับ สั่งอะไรเขาก็ไปทำให้ครับ เออเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนหุ่นยนต์ธรรมดาครับ แต่ในกลไกของมันก็ทำได้ทุกอย่างครับ
หุ่นยนต์ในฝันของผม ก็เป็นหุ่นยนต์พ่อครัวทำขนมเค้กไปบริจาค มีมันหุ่นยนต์ก็เหมือนคนเป็นพ่อครัวเลยอะครับ
ก็หุ่นยนต์ที่หนูอยากได้ก็คือเป็นรูปร่างที่เป็นพยาบาลค่ะ แล้วก็สามารถไปช่วยผู้ยากจนที่ถิ่นทุรกันดารได้ แล้วก็รูปร่างอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นผู้หญิงผมสั้น เออแล้วก็มีล้อตรงเท้าค่ะ
หุ่นยนต์ในฝันแต่ละตัวเนี่ยน่าสนใจมากๆเลย ถ้าเรานำมาสร้างเป็นตัวจริงได้เนี่ยก็คงจะสุดยอดไปเลยเนาะ
ใช่แล้ว จินตนาการคือจุดเริ่มต้นของวิทยาศาสตร์และการเรียนรู้
และวันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้หลักการสร้างหุ่นยนต์ที่ใช้ได้จริง อย่างเจ้าตัวนี้
หุ่นยนต์กู้ภัยฝีมือคนไทยของมหาวิทยาลัยราชมงคลเทคโนโลยีพระนคร รองชนะเลิศอันดับที่สองจากการแข่งขันหุ่นยนต์ World RoboCup ณ ประเทศตุรกี หุ่นยนต์กู้ภัยทำหน้าที่สำรวจพื้นที่ประสบภัย โดยเฉพาะพื้นที่แคบๆ อย่างซากตึกที่พังถล่มจากแผ่นดินไหว เพื่อค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัย มันมีระบบการเคลื่อนไหวโดยวาดแผนที่อัตโนมัติ แขนกลที่ยืดออกได้ของหุ่นยนต์จะติดตั้งกล้องความละเอียดสูงและไฟสว่างเอาไว้ เมื่อตรวจเจอผู้ประสบภัยก็จะส่งภาพผ่านระบบการสื่อสารไร้สายมาที่ผู้ควบคุมเครื่องที่ด้านนอกพื้นที่ประสบภัย
ถ้าคิดว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เท่แล้ว คนสร้างนั้นเท่ยิ่งกว่าอีกนะ อยู่ทางโน้น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราอยากมาเรียนรู้เรื่องการสร้างหุ่นยนต์นะคะ พวกพี่ช่วยอธิบายให้พวกเราหน่อยฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมก่อนก่อนแรกเริ่มแรกนะครับเราก็เริ่มจากการออกดีไซน์ออกแบบด้วยโปรแกรม SolidWorks ของเรา พอได้แบบจากโปรแกรมก็จะนำเข้าเครื่องจักรกลอัตโนมัตินะครับ เพื่อกัดชิ้นงานนี้ขึ้นมา ครับผมเราจะได้แต่ละชิ้นมาประกอบกันเป็นหุ่นยนต์ครับผม วัสดุก็จะมีพวกอลูมิเนียมแล้วก็เหล็กด้วยครับ รวมทั้งพลาสติกบางชนิด
เอ่อเมื่อพี่ทำโครงสร้างเสร็จแล้วเนี่ยพี่ทำยังไงคะที่บอกว่าทำให้หุ่นยนต์เนี่ยมันเคลื่อนที่ได้
ก็ส่วนแรกๆก็จะประกอบไปด้วยพวกวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก่อนที่ต้องมาประกอบครับ แล้วก็จะมีการ บังคับด้วยการใช้สัญญาณไวเลส ครับ แล้วก็มีมีเซ็นเซอร์ของ กล้องกล้องกล้องนำทางครับ ก็คน control ก็สามารถดูผู้ประสบภัยได้จากคน control เองครับผม
นอกจากหุ่นตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิแล้วก็มีกล้องมองผ่าน ระบบควบคุมแล้วยังสามารถพอดแผนที่ออกมาให้รู้ตำแหน่งของเหยื่อจากจุดเริ่มต้นระยะทางเท่าไหร่เท่าไหร่ได้ด้วย
เรามีหุ่นยนต์ที่ใช้งานได้จริง และแบบของหุ่นยนต์ที่สามารถสร้างให้เป็นจริงได้
ขาดก็แค่เพียงนักสร้างหุ่นยนต์ที่จะมาช่วยพัฒนาเทคโนโลยีหุ่นยนต์ไทยให้ก้าวไกลยิ่งขึ้น
เพื่อนๆทางบ้านก็สามารถเป็นนักสร้างหุ่นยนต์ได้ค่ะ ขอแค่มีเพียงสิ่งสิ่งหนึ่งที่สำคัญ
คือความมุ่งมั่นตั้งใจจริงค่ะ
อือหือ เฮ้ย โอ้ยแสบตาจังอ่ะวิทย์บอท แสงแฟลชรัวอย่างเงี้ยเหมือนแบบพี่บิ๊กเป็นดาราแล้วแบบมีช่างภาพมาถ่ายภาพเลยนะโอ้โห
มันก็แน่อยู่แล้ว เพราะตอนนี้หุ่นยนต์คนดังที่มีชื่อเสียงระดับโลกมารวมตัวให้เรารู้จักอยู่ในช่วงนี้แล้ว ห้า อันดับหุ่นยนต์ที่โด่งดังที่สุดในโลก อันดับที่ ห้า หุ่นยนต์คูค่าโรบอท เป็นหุ่นยนต์แขนกลจากประเทศเยอรมนี มันมีชื่อเดียวกับบริษัทคูค่าอินดัสเทรียล ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตออกจำหน่าย คูค่าเป็นหุ่นยนต์อุตสาหกรรม ใช้ในการผลิตรถยนต์ เห็นตัวใหญ่อย่างนี้ แต่คูค่าก็สามารถทำงานที่ละ